เกาหลีเป็นยังไงบ้าง
อ่ะเพิ่งจะกลับมาค่ะทริป
ครับ เกาหลีครับ
สองวันเองเป็นไง
นี้
เพิ่งกลับมาครับเพิ่งกลับมาทริ
บ้างคะทริปนี้
เกาหลีที่รัก
ปนี้สนุกดีครับ
เป็นไงคะ
อืม
ทริปนี้อ่า
เกาหลี ชื่นใจไหมคะ
จริงๆก็คอนเทนต์แน่นอยู่
เออ
จริงๆจริงๆไปไปไปถ่ายคนดีที่ไหนครับ
อืม
แต่เมื่อกี้เฟย์บอกว่าถ่ายงานนิดเดียวที่เหลือเที่ยว
ถ่ายคนดี มันก็ถ่ายเยอะอยู่นะ
ได้สักกี่อี
เออ
พี ที่ไปอ่ะคาดคาดการไว้
คาดการณ์ไว้ประมาณห้าครับ
ลูกค้าแน่นเลยมั้ย
ยับยับเลยนะ
แน่นอยู่นะ
แน่นไหม
ลูกค้าเต็มเนาะห้าเทปนี้
ลูกค้าเต็มอ่าลูกค้าก็มีบ้างมีบ้างครับแต่เข้าได้ครับแต่เข้าได้
จริงๆการการไปถ่ายห้าเทปนี่คอนเซ็ปต์เป็นยังไง
ก็เราเราเราก็คิดเกมไปมันเหมือนกับว่ามันเป็นการ hang out กับกลุ่มเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็เหมือนกับเราไม่เคยเห็นบรรยากาศที่แบบว่าไอ้ห้าคนเนี้ยไปเที่ยวกันที่ต่างประเทศเราก็เลยรู้สึกว่ามันก็สนุกดีพอไปแล้วเราก็จะมีแบบเกมไปเล่นแล้วก็คิดเกมกันไปเล่นอะไรอย่างเงี้ย
เกมโหดไหมเพราะที่ไทยเราโหดโหด
อืม
ที่นู่นไม่โหดครับแต่ว่าตลก
อืมอืม
เออเป็นเน้นยังไงเน้นเป็นคู่คู่หรือว่าเน้นเป็นหนุ่มๆสาว
มีหนุ่มๆครับหนุ่มแล้วก็แล้วก็จะมีเทปที่เป็นคู่ด้วย
เออพอพอถ่ายหนุ่มๆสาวๆเขาไปทำอะไรกันคะ
ก็ไปเที่ยวครับ
ปล่อยให้เขาไปเที่ยว
ใช่ครับผม
เออ
เพราะว่าเราใช้เวลาแบบประมาณน่าจะสองวันเต็มนะครับในการถ่ายเพราะว่ามันห้า
อืม
อี พี ก็คือลากตั้งแต่คือลงเหยียบเท้าปุ๊บก็ทำงานกันจนแบบจนมืดเสร็จแล้วก็อีกวันหนึ่งก็ถ่ายต่อ
ยากไหมกว่าจะได้คิวนี้ห้าคนกับอีกสาวๆอีกสี่
จริงๆก็ก็ยากยากไหมเหรอก็จริงๆก็ยากอยู่นะครับยากอยู่
เพราะว่าคนที่ยากสุดคือเรา
ใช่คนยากสุดคือผม
เออ
เป็นคนอื่นก็ครับใช่
อืม เออ
เออสงสารเนาะ
ๆเออ
พี่เกดไปกับใครคะ
สงสารตัวเอง
ทริปนี้พี่เกดไปกับใคร
หลายคนกุมมือพี่เกด
พี่เกดหลายคนกุมมือพี่เกด
เออเพราะ
อืม
บีบมือให้กำลังใจ
ว่าเป็นห่วงเขา
อ๋อไม่ต้องเป็นห่วงเขาครับ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
มีมีมีคนไปด้วยไหมคะทริปนี้
เออเพราะว่าเฟย์บอกเขาก็ไม่เหงานี่
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่มีคนไปด้วย
เฮ้ยเอ้ยดูดูมีพิรุธลอย
ไม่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 
มัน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 เออเป็นมีก็ไปให้กำลังใจเขาบ้างไหมคะ
ไม่ต้องให้กำลังใจ
พอแม่กุ้งประกาศอีกแล้วหา
ไม่ต้องให้กำลังใจเขาหรอกครับ
ทำไมอ่ะ
เวลาเวลาแยกกันเป็นคู่คู่
คือเขามีความสุขดีที่จะเป็นแบบนี้
อ๋อ
เวลาไปเป็นคู่คู่เขาอยู่กับใครเขาอยู่กับเราเหรอ
เขาก็อยู่กับเราเขาคือเขาก็มันอยู่อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันครับ
อืม
คือมันคือไม่มีใครแยกครับเขาอยู่ด้วยกัน
ไม่ไม่มีใครทิ้งพี่เกณฑ์เนาะดูแล
ไม่มีใครทิ้งพี่เกดครับ
เออ
ทุกคนก็จริงๆพี่เกดก็คงอยากจะทิ้งพวกเรา
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร
เพราะอะไรคะเขาเปิดแอปไปเหรอคะ
เพราะว่าเขาเปิด
แรงแรงอยู่นะ
ครับโหลดอ่าเปิดแมป
เปิดแมปไปเออ
เปิดแบบ
ตลกปะเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีไม่มีไม่มี
อ่ะคู่เราหวานไหมคู่เฟย์ก็บอกว่าคู่เขากับคู่อเล็กหวาน
เออ
คู่ผมเป็นคู่ทำงานครับเพราะว่าทริปนี้เป็น
ดูน่าจะถึงขึ้นมาทันทีเลย
ถือได้ถือใช่ไหมดูแบบดูภูมิฐานขึ้นคือทริปทริปนี้เป็นทริปที่คิดคอนเทนต์เองแล้วผมก็แล้วผมมาคิดกับเขาแล้วก็แบบว่าแล้วมาถึงเสร็จปุ๊บคนอื่นเขาไปเที่ยวแล้วนี่เขาก็มารันกองให้เลย
อืมในหน้าที่
อ๋อก็เป็นประสานงานเหรอ
มาละมาเป็นครีเอทีฟมาช่วยช่วยทำงานแล้วก็มาช่วยถ่ายช่วยอะไร
อ๋อเรียกว่าคือเขาเป็นเบื้องหลังให้เลยสำหรับความสนุก
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ดูเราใช้คุ้มหมดเลยเนาะ
ครับผมแล้วก็น่าสิทำไมถึงใช้
ตอบแทนเขาด้วยอะไรคะ
ตากล้องก็ตากล้องผมครับ
ตอบแทนเขาด้วยอะไรที่เขาไปทำงาน
ตอบแทนเขาด้วยอะไรด้วยอะไรก็ได้ไม่เป็นไรครับ
เขามีมาแบบจับกล้องถ่ายให้ไหมหรือว่าไม่
มีมีครับมี
เขามีด้วยเหรอเป็นคนใส่ถุง
มีด้วย ใช่แบบอินทรง insert อะไรเงี้ยหรือว่าแบบว่าจังหวะที่กล้องไม่พออะไรว่าเรากล้องไปน้อยอะไรเงี้ย
เออ
อืม
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
อ๋อสกูตเตอร์ใช่ใช่ครับใช่เป็นการเดินทางการเดินทาง
เออ
จะมีทริปไปไหนกันอีกไหมคะ
จับไปว่ามัน
อ่า
แรงมาก
ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่มีทริปไปไหนกันอีกครับ ตอนตอนนี้ยังไม่มีทริปครับเพราะว่ายังไม่มีเวลาเลยครับตอนนี้
อืม
แต่วาเลนไทน์มีทริปยังครับ
วาเลนไทน์ยังไม่มีทริปครับ
อืมพี่ว่างนะ
อืม
เอาไม่ได้เหรอ
ตันเลย
เอาไม่ได้ เอาไม่ได้เหรอ
ตันแล้ว
น้อง
เอาทำไมเจมส์เหมือนไม่ได้ยิน
เออมีซื้อมีอะไรเตรียมไว้บ้างยังคะ
เอ้ย ซื้อ
ของขวัญวาเลนไท
เตรียมของของขวัญ
น์
ยังเลยครับ ผมเพิ่งคิดได้ว่าวันวาเลนไทน์วันที่
ไกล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 ๆอีกเดือนหนึ่ง
เอา
เป็นหนึ่ง
โอเคครับ
เออ
โอเค
จะได้ไปเตรียม
จริงๆคิดว่าวันพิเศษสำหรับวาเลนไทน์
วันนี้วันที่เท่าไหร่วะเนี่ย
วันนี้
พิเศษสำหรับไหม
อีกเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งวันนี้วันที่สิบหกหวยออก
ครับ อะไรนะครับขอโทษขอโทษ
สิบเจ็ด วันวาเลนไทน์คิดว่ามันสำคัญกับเราไหมถ้าเต็ม
วันวาเลนไทน์ เอ่อเอ่อจริงๆผมไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับแบบวันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันแต่ว่ามันก็เป็นวันที่ที่ที่น่ารักดี
อืมอืม
แต่นะความความรัก
อ่ะกลับมากลับมาที่ประเทศไทยดีกว่านะคะออกกำลังกายล่าสุด
กลับมาเรื่อง อ่าเรื่องการออกกำลังกายกับพี่แอน
คลิปนั้นมันคือเลิศ
ครับ
มันคือ จังหวะมันคือยังไงจังหวะจังหวะการตีลังกาของเรามันคือยังไง
กี่จังหวะ
คือที่เอ่อเอ่อตอนนั้นคือไปออกกำลังกายกันอีกแบบหนึ่งหมายถึงว่าไปเล่นแบบไปเล่นแบบ
อีกแบบ
เป็น cardio อ่ะก็เล่น
อ่า
cardio พอพอเล่นพอเล่นเสร็จปุ๊บก็แบบยืดยืดเสร็จกำลังจะกลับบ้านเลย
อืม
แล้วพี่แอนก็บอกว่าเออเดี๋ยวลองทำท่านี้หน่อย
อืม
แบบว่าคือตอนนั้นผมคุยว่าผมอยากผมอยากตีลังกาเป็นสักครั้งหนึ่งในชีวิตเขาก็เลยบอกว่า
อืม
อ่า
งั้นเริ่มต้นที่อ่าหกสูงก่อน
เออ
อ่ามันจะค่อยๆตาม step ใช่ไหมครับแล้วก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวลองทำผมก็บอกเออไม่เป็นไรพี่แอนเดี๋ยวค่อยทำแบบตอนที่ไปกับครูก็ได้
เออ
อืม
แล้วบอกว่าทำเลยทำเลยทำเลยก็เลยเกิดคลิปนั้นขึ้น
เออจังหวะที่มันหมับเข้ามาเนี่ยเรารู้สึกอย่างไรบ้าง
มันโดนจริงๆใช่ไหม
วิ
อู้
<laughs> เธอซูมด้วยนะเธอซูมให้คนเห็นเออ
โดนจริงโดนจริง ใช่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 แต่ก็ซูมนั่นแหละครับ
มันมันเป็นยังไงบ้างนะตอนนั้นมันตกใจ
ตกใจไหมคะ
หรือ
มันก็
ตกใจหรือเขิน
มันก็ตกใจเล็กน้อยครับ
อืม
เล็กน้อย
แล้วพี่แอนเขาตกใจไหม
พี่แอนเขาก็ ตกใจเล็กน้อยเหมือนกัน
เออ
ก็ก็คงตกใจเล็กน้อยแหละครับ
เออแต่พี่แอนเขามาคอมเมนต์ว่ามองเจมเป็นไม่เหมือนเดิมอีกแล้วจากการทำหกสูง
ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ความหมายในคำนั้นคืออะไร
ก็ไม่แน่ใจครับว่ามันไปในทางที่ดีหรือทางที่ไม่ดี
จริงๆได้พูดคุยกันด้วยไหมคะแบบเออพอไปจับโดนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
พอพอ
ก็ตลกดีครับ แล้วก็พอจับโดนเสร็จปุ๊บแล้วก็ลงมาแล้วก็บอกว่าเอ๊ะเมื่อกี้ถ่ายคลิปอยู่หรือเปล่า
มันทำให้ผิดจังหวะเลยไหมคะเจมส์
ผมว่าอะไร คือมันอาจจะเป็นด้วยจังหวะแบบขาที่มันสูงอะไรเงี้ยครับคือเราตั้งขึ้นไปแล้วอะไรเงี้ยนะขาตั้งขึ้นไปแล้ว
อืม
เรียกว่ามันผิดคิวใช่ไหม
ครับ
เออหลังหลังจากนี้ท่านี้ได้ทำอีกไหมคะ
หลังจากนั้น
จะหกสูงอีกมั้ย
สูงหกสูงได้ทำอีกไหมหลังจากวันนั้น
หลังจากนั้นยังไม่เจอพี่แอนเลยนะครับ
แสดงว่าพี่แอนเขาก็มีความเขินด้วย
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นครับพูดเล่นครับ
อืม
จริงๆเจมส์เขินมานะวินาทีนะเพราะหลายคนดูคลิปแล้วแบบว่า กำมือแน่นมาก กำมือเคที่อยู่
จริงๆก็ ก็ตื่นเต้นอยู่นะครับ
ตื่นเต้นเล็กน้อย
ตื่นเต้นเล็กน้อยครับ
จะลงตอนที่จะลงมีคิดอะไรไหมคะแบบว่าเออลงให้แฟนๆขำๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่คือก็แบบคือมันตลกแหละคือมันคือคือไม่ได้มีอะไรกันแต่ว่าแบบว่ามันตลกดีก็เลยว่าจะลงฮาๆ
แต่แต่สุดท้ายมองหน้ากันเหมือนเดิมไหม
มองหน้ากันเหมือนเดิมมองหน้ากันเหมือนเดิมครับมองหน้ากันเหมือนเดิม
แฟนๆก็มีคำถามว่าจะสิงร่างพี่แอน
เออ
ครับก็เฮฮาเป็นเฮฮาไป
เออแล้วหลังจากนี้มันจะต้องฝึกท่า cardio ท่านี้นะ
ยังอยากตีลังกาได้อยู่ไหม
ผมยังอยากตีลังกาอยู่
เออ
แต่ผมอาจจะไปเรียนกับครูแทน
ทำไมอ่ะพี่แอนเขาก็มีความเชี่ยวชาญในด้านแบบว่าโหนสวิงอะไรเงี้ยเออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวให้พี่แอนพาไปหาครู แล้วพี่แอนเขารู้จักครู
อ่าแต่ยืนยันว่าพี่เจมส์ก็มองหน้าพี่แอนติด
เว็บก็ก็ติดครับติด
แล้วทำไมในในในมีเรามีแฮชแท็กว่าขออภัยแม่ด้วยคะ
อ๋อคือแบบว่ากลัวกลัวกลัวเขาแบบดูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยคืออยากลงตลกตลกอะไรอย่างเงี้ย
แม่แอน
แม่แอนแม่แอน
แต่แม่แอนคือไม่ได้คิดอะไรเลย
ใช่ เฮฮาเฮฮาเฮฮา
เลิศเลิศเลิศ